ทายาก
สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยวชาแนลครับ
นำพาข่อยเอาคลิปแล้ว
ถึงกับพิการเลยครับ เอา
เอาเรามาถาม
ช่างเดี่ยวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนะฮะ
เป็นเอามากเพียงนั้นเชียวหรือ ท่านอดิศร
ครับ
ท่านไปทำเยี่ยงใดมา
ฮะ
ฮะ
วันนี้
เล่นท่ายากมา
สวัสดีครับ
พี่สอนมาเนาะนะคะ
เมื่อกี้ไปทำอะไรพี่อดิศร
ครับเขาทำร้ายผม
เล่นท่ายาก
แล้วเล่นท่ายาก
บอกว่าเล่นท่ายากนะคะ
เขาทำร้ายผมครับ
ไปเดินให้พี่เขาดูหน่อยสินิดนึงแล้วเราจะจับกล้องให้เนาะ
บ่ได้
เอากำลังกายท่าไหนเนี่ย
นะ
คือเป็นที่
ไปเตะฟุตบอล
กระโดดลงมาจากคือบ่
หลังจากที่ออกไปจากสวนพี่หนูนา
อ๋อไปเตะฟุตบอล
ไปออกกำลังกายมาแล้วก็ จังหวะที่จะพลิกอ่ะ คือ
ไม่ได้เล่นดนเป็นมา
เออ ประมาณบ่ได้ไปบ่ค่อยได้ไปช่วงนี้บ่ได้
คำแม่งกับเขาเอากับ
โตกำลังสิไปแต่ขามันบกไปมันอยู่กับที่คราวนี้มันเลยบิด แล้วก็แกรกเลย
หาหมอละ
ยัง
ดูแลเอง
ยัง
ดูแลเอง
ดูแลเองซื้อยามากินอย่างแรง
มีหมอประจำตัวเนาะ
บออันหมูแนะนำบอกให้ซื้อยาแบบแก้ปวดชนิดรุนแรง
อ๋อ
ก็เลยกินแล้วก็ อาการดูอาการอยู่วันนี้ถ้า
มันที่ประกอบใจเลยวะเดี๋ยวเป็นโซ่
ไม่ไหวก็จะไปหา ถ้าไม่ไหวก็จะไปหาหมอคือลงน้ำหนักมากไม่ได้พี่เดียวมันบิดเข่าบิด
ค่อยเดินค่อยเดิน
เมื่อวานนี่คิดว่าชีวิตสงสัยจะได้ไปนอนโรงพยาบาลแล้วทีนี้พี่ผมบ่เคย
เอาย่างมึงย่างมึง
นะ
โอ้ยเดี๋ยวสิให้เอายางดูหลาย
โอ้ยก็จะให้ย่างหลาย ผมยังกลัวมันบวมอยู่เนี่ย
โอ้ย
ถ้ามันบวมนะ ผมได้แอดมิดจริงๆนะอันเนี้ยผมใส่
อันนี้ก็มิดอยู่แล้วบิดซีรีนี่
FC อยากเห็นว่าเดินเป็นยังไง
เออ
ว่ากระดูกกระโหลก
ก็เดินได้แค่นี้แหละ
ถ้ามัดแน่นมันจะไม่บวมหรอ
บ่รู้แล้วเราบ่ได้ไปหาหมอ
ก็ที่จริงว่าจะนอนอยู่บ้านนะแต่ว่าเนี่ยเขาเป็นห่วงพี่หนูนาบอกว่าอยากมาหา
เอานัง
ก็เลยว่าต้องพาเพื่อนขึ้นมามาเป็นเพื่อน
นั่ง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 เออนั่งเนี่ยเออนั่งเอาก็ได้
โอ้ชีวิตอาการเป็นนักฟุตบอลนี่มัน
ครับ
หัวใจนะ
ลำบากขนาดนี้บ่
ครับลำบากครับ
ลำบากแมันบ่
เมื่อนั้นยังว่าอันนั่งจมอยู่อันว่าได้ดูแล้วเมีย
เออ คือถ้ามันบวมมาตอนแรกสิไปหาหมอที่ไทย ตอนนี้ซื้อยามากินนะครับ
ขับรถไหวไหมที่สอนนะคะคุณลีลา
มันเป็นเกียร์ออโต้มันขับได้ แต่อันเนี้ยขับมาคือคนนี้ครับ
อืม
ให้นั่งมาเฉย
ป้า
ครับ
น่ารักมาก
ๆบอกแล้วว่าให้สอนขับรถกระบะให้หนู
ครับ
เวลาไปใส่กัน
แล้วพี่
เป็นเกียร์
โอ้ยเขาไม่สอนให้หรอก
ครับ
ทำไม
เวลาเขาไปใส่เจ้าก็นำเขาไปนำหลังเขาอยู่ไส
เออ
ไป
บ่สอนกันน้ำได้คือเก่า
พี่นี่ เมียบอกให้สอน 80 เทื่อแล้วพี่ยังบอกว่าไม่ว่าง
อ๋อ
พี่ถึงเราไม่ตามไปด้วยอ่ะสายลับเราเยอะพี่
เมื่ออดิศร
ครับ
ช่วงหลังมานี่ก็เนาะ
ห้ามไลฟ์สดให้เบิ่งครับถ้าสิไปใส่
ว่าบ่ไล่เลยแมันบ่
เนี่ยอย่าให้โง่ครับ
ไลฟ์ในที่ของไอโฟนเปล่า
ครับ
ใช่ไหมโอ้ง่ายเลย
การเป็นยูทูบเบอร์นี่มันลำบากตรงนี้นะ
อ๋อมี iPhone เครื่องหนึ่ง iPhone 8
ใส่พิกัดในอีเมลจบเลย
เราต้องเรียก
ครับผม
มันก็จะปิ้งปิ้งอยู่นั่นแหละอยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้โดนแจ้งพิกัดด้วยอัตโนมัติอีก
พี่เคยทำมาแล้วหนีออกเที่ยวนอกประเทศ
โอ้
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้
อ๋อ นี่อยู่แถวบ้าน
อือฮะ
แถวบ้านไหน
แถวบ้าน
อยู่นี่บอกรู้ไหมพิกัดอยู่ตรงไหน อยู่ลาว
โอ้
ตัวนี้อดิศร
โดนพี่เดือนตามใช่ไหม
แล้วรู้ไหมพี่ทำยังไง
ครับ
พี่ปิดอีเมลเลย
อ๋อ
พอพี่ปิดอีเมลเสร็จปุ๊บบล็อกเลยเครื่อง พอเครื่องบล็อกใช้เครื่องไม่ได้เลยโทรเข้าโทรออกไม่ได้เลยจบ
อ๋อ
เป็นเครื่องทับกระดาษไปเลย
คิดว่าคำแม่นเจ็บขนาดนี้สิเลิกอยู่บ่
แต่มาใส่เบิ่งหน้า
ไม่เลิกครับ
ไม่เลิกบ่
ครับ
ใช่ไหม
บ่เลิกหรอก
ที่ดีๆว่า
ดูยังดีกับพัก
ลุงมาใส่เบิ่งดูจะเสียน
ครับ
ดีๆโอ้ย
นะครับอดิศรก็มาปรากฏตัวแล้วพร้อมกับร่างกายอันบอบช้ำนะครับ
บ่ค่อยปกติบ่ค่อยเห็นใส่ขาสั้นมาเห็นบ่อันนี้ต้องได้ดูแล นี่พี่หนูนามันบวม
อันนั้นเอาอะไรนั่นน่ะ
นี่พี่
ชีวิตนักฟุตบอล
โอ้ย
มันบวมนิดนึง
เส้นเส้น
มันบวมนิดนึง
สองเจ้าน่ะเป็นคนสองจิตสองใจ
เส้นอักเสบอย่าไปนวดเด้อ
เตะบอลนะ
ฮะ
ถ้านวดมันยิ่งจะอักเสบมากกว่าเดิม
จากที่ใส่สร้อยเนาะเราก็จะ
อย่านวด
ไม่ทันละนวดไปรอบนึงก่อนมาแต่เมื่อคืนเนี่ยประคบน้ำแข็ง
อย่านวด
ไม่งั้นคงจะหนัก
น้องใช่ไหม
เมื่อวานน้องประคบน้ำแข็งให้จะได้ออกมาจากสนามฟุตบอลได้
อืม
คือถ้าบ่ไหวเขาจะพาไปหาหมอเลยเมื่อคืนสิไปแอดมิดเลยล่ะ แต่ว่าอันนี้
นวดมันจะยิ่งอักเสบค่ะปล่อยไว้ถ่ายยาไว้
ลุกได้อยู่ก็เลยเอามา
ถ้าหมอนี่
ครับ
ถามอะไรหน่อย
ครับผม
เมื่อกี้ถามน้องนุ๊กแล้ว
ครับ
ลุงบอกให้ไปถามเฮียที่สอน
ถามอย่างนอก
ตอนนี้น้องนุ๊กได้ข่าวดีใช่ไหม
ครับ
กี่เดือนแล้ว
อ๋อ น้องหมา น้องหมา อยู่นี่
ข่าวดี
ข่าวดี
น้องนุ๊กมี น้องนุ๊ก
น้องนุ๊กมีลูกแล้ว
2 เดือน2 เดือน
เออ2 เดือน
ไปดูมาค้นห้องโมแมน
ไม่ ไปดูในคลิปเด้อ นั่นแหละ
หันมาทางหลัง
ไปดูในคลิป
โอ้
เอ้า
น่ะ
กล้อง
บางเต็มตึงจอเลย
โอ้
เวลาทำอะไรต้องดูกล้องนะคะพี่เดียว
ใช่สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็รอดูอาการนะครับ รอดูอาการ
อ่ะก็ถามอาการด้วยความห่วงใยเนาะ
แต่ก็ไปแต่ถ้าไปหาหมอก็
ก็ถ้ามันไม่ไหวก็ตอนเย็นนี่แหละจะไปหาหมอจิตไทย
นะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เพราะเสียงกระดูกลั่น